มาดูในส่วนของภาคใต้ตอนล่างที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็ได้รับผลกระทบจากฝนตกที่ตกอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะอำเภอเบตงฝนตกต่อเนื่องลมพัดแรงต้นไม้ล้มทับบ้านชาวบ้านหลายหลังนะคะแล้วก็ดินสไลด์ด้วยถนนทรุดทางไปสวนไม้ดอกเมืองหนาวแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่ค่ะ สภาพอากาศในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่เกิดดินสไลด์ทับเส้นทางอย่างพื้นที่หมู่สองตำบลตะเนาะแมเราะถนนสายบ้านบ่อน้ำร้อนสวนดอกไม้โดยฝนที่ตกต่อเนื่องเป็นวันที่สี่แล้วทำให้ดินอุ้มน้ำจนเกิดดินสไลด์ถนนทรุดตัวเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทยะลาต้องนำป้ายมาติดแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวสวนดอกไม้เมืองหนาวให้เพิ่มความระมัดระวังซึ่งจุดดังกล่าวอยู่ก่อนถึงสวนไม้ดอกเมืองหนาวประมาณสามกิโลเมตรถนนพังกว้างประมาณห้าเมตรลึกลงไปในเหวข้างทางกว่าสิบเมตรรถสามารถวิ่งได้เพียงหนึ่งช่องจราจรและใกล้กันก็ยังมีดินสไลด์ลงมาทับเส้นทางห่างไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็เกิดดินสไลด์ต้นไม้ล้มลงมาทับสายไฟจนเสาไฟหักทำให้ไฟฟ้าบริเวณสวนไม้ดอกเมืองหนาวดับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเบตงต้องเร่งซ่อมเปลี่ยนเสาไฟฟ้าเพื่อให้ใช้งานได้ตามปกติ
ส่วนในเขตเทศบาลเมืองเบตงก็เกิดฝนตกลมแรงจนทำให้ต้นไม้เนี่ยล้มลงมาทับบริเวณถนนหน้าปากอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเบตงนะครับแต่โชคดีที่ช่วงที่ต้นไม้ล้มไม่มีผู้คนผ่านไปมาจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและมีเหตุต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนประชาชนอีกจำนวนสามหลังด้วยด้านนายอมรชุมช่วยนายอำเภอเบตงกล่าวว่าสภาพอากาศในพื้นที่อำเภอเบตงยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในช่วงนี้จึงได้สั่งเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมในการป้องกันโดยเฉพาะเส้นทางสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตงให้เฝ้าระวังดินถล่มทับเส้นทางเนื่องจากเกรงว่าดินที่อุ้มน้ำอยู่จะถล่มลงมาซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงมีการแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่บริเวณที่ลาดเชิงเขาที่ราบต่ำริมน้ำไหลผ่านหลายพื้นที่เสี่ยงภัยพร้อมกำชับหน่วยงานด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้และยานพาหนะในการเตรียมการช่วยเหลือติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ